Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังเคาะวันออกมาแล้วนะครับสำหรับประกันสังคมที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับนายจ้างและลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ จะจ่ายให้ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้แต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะครับ ขณะที่ครม.ไฟเขียวครับอนุมัติงบ รวมไปถึงยังอนุญาตให้ผู้ประกอบการสามารถเอาเงินที่จ่ายซื้อชุดตรวจ ATK ให้กับพนักงานเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าการประชุมครม.วันนี้อนุมัติหลักการให้บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนำรายจ่ายค่าซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วนหรือว่าชุดตรวจ ATK ที่เอามาให้พนักงานและก็ลูกจ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยสามารถหักเป็นรายจ่ายได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายที่จ่ายไปไปฟังเสียงครับ
สามารถนำมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีได้นิติบุคคลเพิ่มขึ้นได้อีกเป็นจำนวนร้อยละห้าสิบหรือ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายที่จ่ายไปนะครับ โดยมีผลตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับที่ ดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ